โอเค สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแกะกล่องตัวแอนตี้ไวรัสนะครับของ kaspersky ตัว Standard นะครับตัวนี้ นะครับ นี่คือกล่องของเขานะครับ ราคาที่ผมซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยวนะผมมีบิลอยู่นะครับอยากให้ดูบิล โอเคนะครับนี่คือบิล นะครับ ก็ราคาเต็มๆคือ 1,066 บาทนะครับ3 ดีไว้ 1 ปีครับ ซึ่งผมซื้อในเว็บออนไลน์ ราคาไม่ถึง 1,000 ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ ได้โค้ดลดนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นของแท้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ แกะไปดูพร้อมๆกันนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาใช้ดูนะครับ ว่า หน้าตา อาจจะทุกท่านอาจจะไม่เคยอาจจะมีคุ้นชินครับ แต่ว่า ถ้าเข้าใจแล้วก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับในเวอร์ชั่นของ ตัวยี่ห้อนี้ครับ ก็ถือว่า ในเวอร์ชันเดียวกันนะครับ ที่เป็น standard ให้ฟีเจอร์คุ้มค่ากว่านะครับ มีทั้ง firewall นะครับ มีทั้งตัวระบบป้องกันการชำระเงินนะครับ ฟีเจอร์เยอะนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะมาพร้อมกันนะครับ ตัวกล่องเก็บไว้ก่อนนะครับ รอ Active ไม่ได้แล้วค่อยทิ้งนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ไปเป็น ของที่ระลึกก็ได้นะครับ แกะออกมาก็จะเป็นกล่องใสๆอย่างนี้สวยๆนะครับ เป็นตัว standard นะครับ ซึ่งราคาไม่แพง นะครับถ้าเทียบกับฟีเจอร์ของ ยี่ห้ออื่นนะครับ ก็จะคุ้มกว่านะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันของไทยนะครับ Active ได้ที่ประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นี่นะครับนี่ตรงที่ผมปิดก็คือ CD code นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เข้าหน้าจอนะครับ ในการแกะกล่องก็มีเท่านี้นะครับ โอเคครับ นี่คือหน้าตาของตัวเว็บไซต์ของเขานะครับ ทุกท่านดูครับ มี3ลำดับคือ Premium แล้วก็ Plus Standard ครับ ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ ที่เป็น Internet Security ตัวนี้คือเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ไม่สามารถที่จะติดตั้งบน Windows 10 ได้นะครับ ติดตั้งได้นะครับหรืออาจจะขึ้นคำว่า มันจะ หมด ไม่มีความปลอดภัยนะครับ ผมเคยเจออยู่นะว่ามันคือคำว่า renew antivirus ครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทันครับ ก็ตามนี้นะเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ในปี 2025 นะ 68 นะครับ ก็มาดูฟีเจอร์ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งปีต่อหนึ่งเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมเลือกซื้อตัว standard นะครับ มาดูตัวฟีเจอร์มันนะครับ ดูท่านดูว่าฟีเจอร์ของมันครับ ก็ ถือว่ามีความสามารถสูงกว่าในรุ่น อื่นของตัวยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งผมชอบสุดคือเรื่องของการจัดการ firewall ครับซึ่งเป็น firewall สองทางครับ ไม่ใช่นี้นะครับ firewall นี่ครับ firewall สองทางนะครับ เดี๋ยวนี้ถือว่า firewall ตัวนี้ถือว่า เข้มแข็งมากครับ เป็น ตัวเดียวกับตัวของตัวพรีเมียมนะครับ ซึ่ง ทุกอย่างโปรแกรมเหมือนกันหมดครับเพิ่งขาดแค่ฟีเจอร์ที่หลักๆคือฝั่งนี้นะครับ ซึ่งตรวจสภาพที่นี่เราไม่ได้ใช้ครับ ในการตรวจจับข้อมูล ผมคิดว่า เราลงตามบ้าน ถ้าใครมีกำลังนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะตัวพรีเมียมหรือ Plus ครับ แต่สำหรับผมมองว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่จำเป็นครับ VPN ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ ตัวนี้ครับผมติดตั้งไปแล้วนะครับ งานดาวน์โหลดมา 30 วันนะครับ ยังไม่ active ครับยังไม่ active ครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว 30 วันครับ ใช้มาแล้ว 30 วันครับ โอเค ผมจะ active key นะครับ ก็ทำการกด